มีการสันนิษฐานว่าชื่องูสวัดที่เรียกตามพื้นบ้านไทย คงเพี้ยนมาจากคำว่างูตระวัด เป็นการเรียกตามลักษณะอาการของโรคที่ขึ้นเป็นแนวยาวคล้ายงู และคงเป็นที่มาของความเชื่อที่ว่า งูสวัดเป็นรอบเอวแล้วตาย ความจริงแล้ว งูสวัดเป็นโรคติดเชื้อไวรัสที่บริเวณผิวหนังชนิดหนึ่งทำให้มีผื่นตุ่มขึ้นเป็นแนวยาวๆ เช่นบริเวณชายโครงหรือบั้นเอวทำให้ดูคล้ายถูกงูรัดหรืองูตวัด บางรายหลังแผลหายแล้ว อาจมีอาการปวดประสาทนานเป็นแรมปี หรือเกิดภาวะแทรกซ้อนร้ายแรงตามมาได้ งูสวัดเป็นโรคที่พบได้บ่อย ซึ่งจะพบมากขึ้นตามอายุ พบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิง มักพบในคนอายุมากกว่า 50 ปี ในเด็กและทารกพบได้น้อย และมักมีอาการไม่รุนแรง
นี่แหละคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่ช่วงนี้ครับ Rama Care นะครับกับกิจกรรม Home Care ของเราในวันจันทร์วันนี้เปิดมาด้วย VTR นะครับเรื่องราวของโรคงูสวัดนั่นเองครับอาจารย์ครับ
ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่อาจารย์บอกว่าเราพูดคุยกันถึงเรื่องราวของโรคเริมแล้วก็มีความใกล้เคียงกันนิดหนึ่งเหมือนกันสำหรับ 2โรคนี้
ครับ ใช่ครับ ครับผมมันเป็นกลุ่มที่เกิดจากเชื้อไวรัสเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับไวรัสนี่มีหลายประเภทใช่ไหมครับเมื่อกี้เมื่อต้นรายการเราคุยเรื่องไวรัสไข้หวัดใหญ่นะฮะสายพันธุ์
ครับ
A B นั้นเป็นพวกอินฟลูเอนซ่าหรือไข้หวัดใหญ่แต่อันนี้เป็นไข้หวัดใหญ่
ครับ
อันนี้เป็นไวรัส ที่คล้ายๆกันแต่คนละสายพันธุ์กันกับ
ครับ อืม
โรคเริมแต่เป็นไวรัสเหมือนกัน
ครับ ครับ
ถ้าเป็นโรคเริมก็เป็นพวกเฮอร์ปีส
ครับ
ซิมเพล็กอะไรนะฮะถ้าเป็นไวรัสนี้เป็นพวกไวรัสงูสวัดนี่เกี่ยวข้องกับ ซอสเตอร์หรือเป็นพวกที่เกี่ยวข้องกับโรคสุกใสด้วย
โอ้ครับครับ
นะครับเป็นไวรัสเหมือนกันแต่เป็นไวรัสที่เหมือนกับเริมในแง่ที่ว่ามันทำให้เป็นตุ่มน้ำพองใส
อืม ครับ
มีอาการเจ็บปวดคล้ายๆกัน
โอ้โฮ
นะครับ
ครับอาจารย์แล้วอย่างงี้ตัวโรคเองเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วเกิดขึ้นได้อย่างไรครับอาจารย์คือเป็นแล้วก็เป็นเลยหรือว่าที่ได้ยินมาเนี่ยครับอาจารย์เขาบอกว่าจริงๆมันจะเกิดขึ้นหรือว่าเป็นในช่วงที่เราอ่อนแอเท่านั้นครับอาจารย์
คือจริงๆแล้วเชื้อไวรัสพวกนี้นะครับมันต่างจากพวกเริมนะฮะ
ครับ
พวกเริมเนี่ยเราทราบว่ามันมักจะอยู่บริเวณแถวๆปากรอบปากรอบทวารหนักอวัยวะเพศนะครับแต่ว่าที่งูสวัดพวกนี้นะฮะมักจะเกิดตามแนวเส้นประสาทนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
เส้นประสาทก็ถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยตามแนวเส้นประสาทเนี่ยจะเป็นพวกงูสวัดมากกว่าที่จะเป็นพวกเริมนะครับเมื่อกี้เต๋อถามว่าแล้วพวกงูสวัดเนี่ยนะครับมันเกิดจากอะไรนะครับเกิดจากการติดเชื้อเกิดจากเชื้อไวรัสเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
Varicella zoster virus เนี่ยนะครับมันก็ทำให้เกิดการติดเชื้อการติดเชื้อครั้งแรกเนี่ยมักจะเป็นโรคสุกใสหรืออีสุกอีใสนะฮะ
ครับ อ๋อ รับมาจากอีสุกใสเนี่ยนะครับอาจารย์
พอเป็นโรคสุกใสเป็นโรคสุกใสก็คือการติดเชื้อทั่วร่างกาย
ครับ
เชื้อเดียวกันเลยทั่วร่างกาย
อื้อฮือ
พอร่างกายแข็งแรงขึ้นมีภูมิคุ้มกันมากขึ้น พวกนี้ก็ถูกกำจัดไปเชื้อโรคก็ตายไปหมด
ครับ อืม
นะครับแต่ว่ามันมีเชื้อบางกลุ่มที่ซ่อนอยู่ตามปมประสาท
ครับ อ๋อ
ซ่อนอยู่เช่นปมประสาทของหลังปมประสาทของใบหน้าปมประสาทของแขน
ครับ
ซ่อนอยู่ปมเดียวนั่นแหละนะฮะแต่ว่า วันดีคืนดีก็คือวันที่เราร่างกายอ่อนแอเนี่ยมันก็จะสามารถกลับมาเป็นซ้ำได
ครับ โอ้โฮ้
คล้ายๆกับ โรคเริมตรงนี้แหละครับคือเป็นซ้ำได้เหมือนกัน
ครับ อ๋อ
นะครับแต่จริงๆแล้วงูสวัดเนี่ยเป็นซ้ำน้อยน้อยกว่าพวกเริม
ครับ ครับโอ้เวลาร่างกายอ่อนแอนะฮะอาจารย์
นะครับ ถ้า ใช่ร่างกายอ่อนแอก็เป็นซ้ำได้เพราะฉะนั้นงูสวัดก็คือ
ครับอาจารย์
การเป็นครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4 5 6ของ
ครับ
โรคสุกใสนั่นเอง
โอ้โฮนะฮะอาจารย์แล้วอย่างงี้อาจารย์งูสวัดนี่เป็นโรคติดต่อด้วยไหมครับอาจารย์เพราะว่าสุกใสเวลาที่เป็นตอนเด็กๆจำได้ว่าห้ามไปโรงเรียนเลยเดี๋ยวไปแพร่กระจายให้เพื่อนเนี่ยครับอาจารย์แต่ว่าคราวนี้พอกลับมาเป็นในช่วงที่เป็นวัยผู้ใหญ่แล้วในช่วงที่ร่างกายอ่อนแอแบบนี้เนี่ยอาจารย์แพร่ให้คนอื่นได้ไหมครับ
นะครับ ครับ ได้ครับแต่ว่ายากกว่าถ้าเปรียบเทียบกับงูสวัดถ้าเปรียบเทียบกับโรคสุกใสคือถ้าเป็นโรคสุกใสแล้วเป็นทั่วร่างกายใช่ไหมฮะ
โอ้ ครับ อ๋อครับ ครับๆ
เราจะมีเชื้อตามแผลมีเชื้อตามทางเดินหายใจเราด้วยการหายใจการไอจามรดกันก็เป็นการแพร่เชื้อให้แก่ผู้ที่
อื ม
สัมผัสเชื้อเราก็ไปเป็นงูสวัด
ครับ
ไปเป็นโรคสุกใสแต่ว่างูสวัดเนี่ย มันไม่มีอาการที่ทั่วร่างกายเพราะงั้นเนี่ย
ครับ
การที่มันจะติดต่อก็ต้องติดต่อจากน้ำในตุ่มของตุ่มตามผิวหนังตามอกตามที่เราเป็นเนี่ยนะครับมันแตกแล้วก็มีการสัมผัสกันให้ทำให้การติดต่อเนี่ยมันยากกว่าโรคอีสุกอีใสครับ
ครับ อืม ครับอาจารย์และอีกเรื่องหนึ่งครับที่เป็นความเชื่อเราก็ถามกันเข้ามาทุกๆครั้งที่เราพูดถึงเรื่องราวของโรคงูสวัดนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ย้ำกันอีกหนึ่งครั้งเรื่องราวของตัวอาการที่เขาบอกว่าตัวลักษณะของตัวผื่นเนี่ยนะฮะอาจารย์
ครับ ครับ
มันจะเหมือนคล้ายๆงูพันนะฮะอาจารย์
อ่า
เราก็บอกว่าถ้างูพันรอบตัวเมื่อไหร่เนี่ยเสียชีวิตทันทีเลยอันนี้จริงเท็จประการใดฮะอาจารย์
ครับ อันนี้เป็นความเชื่อฮะ
ครับ
ความเชื่อก็คือไม่จริง
ไม่จริงนะฮะ
นะครับเนื่องจากว่าข้อแรกคืองูสวัดเนี่ยโอกาสเสียชีวิตน้อยอยู่แล้ว
ครับ
นะคนที่เป็นงูสวัดและเสียชีวิตเนี่ยมักจะเสียชีวิตจากการที่มีภาวะแทรกซ้อน
ครับ
เช่น ปอดบวมปอดอักเสบติดเชื้อหรือเยื่อหุ้มสมองอักเสบ
อ๋อ
เป็นเรื่องของสมองเป็นเรื่องของปอดบวมไปไม่เกี่ยวข้องกับเป็นงูสวัดทั่วร่างกาย
ครับ
นะฮะหรือทั่วพันรอบตัวนะครับเพราะเนี่ย
ครับครับ
การที่จะเสียชีวิตยาก
ครับ
อยู่แล้วแล้วก็งูสวัดเองเนี่ยเนื่องจากว่ามันซ่อนอยู่ที่ปมประสาท
ครับ
ปมประสาทของเราเนี่ยข้างซ้ายกับข้างขวาเนี่ยมันคนละปมกัน
อ๋อครับอาจารย์
งั้นมันไม่กระโจนเข้าไปข้างขวาได้ง่ายๆเพราะเนี่ยมักจะเป็นครึ่งตัว
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับการที่เป็นเต็มตัวเนี่ยไม่มี
ครับ
นะครับเป็นแค่ครึ่งตัวยกเว้นว่าถ้าเป็น
อ้อ
มีถ้าไม่ใช่ครึ่งตัวก็เป็นทั้งตัวเป็นทั้งตัวก็เป็นโรคสุกใสหรือเป็นงูสวัดที่กระจาย
อ้อ ครับ
จนคือร่างกายต้องภูมิต่ำจริงๆหรือว่ามีภาวะภูมิคุ้มกันที่บกพร่องจริงๆเพราะงั้นเนี่ยสรุปว่างูสวัดไม่เป็นเต็มตัว
อืม ครับ ครับ
ไม่เป็นทั้งตัวไม่พันรอบตัวเหมือนงูสวัด
อืม ครับ
นะครับแค่ว่ามันเป็นแค่ครึ่งตัว
อืม
นะครึ่งหนึ่งของร่างกายหรือบริเวณหนึ่งของแขนเท่านั้นของแขนของใบหน้าเท่านั้น
ครับ ครับ อืม
นะครับตลอดจนโอกาสที่จะเสียชีวิตเนี่ย
ครับ
ยาก
จากหมายถึงว่าจากตัวงูสวัดเองเนี่ยนะ
จากงูสวัดยากและถ้าจะเสียชีวิตก็ไม่ใช่เสียชีวิตเพราะมันเป็นทั้งตัวเพราะเป็นทั้งตัวไม่มีแต่ว่าเป็นจะเสียชีวิตเพราะว่ามันลุกลามไปที่
ยากเลยนะ ครับ อืม ครับ
ปอดไปที่ระบบทางเดินหายใจไปที่ระบบประสาทหรือว่าเยื่อหุ้มสมองทำให้เกิด
อ๋อ ครับ ที่เป็นอวัยวะภายในอย่างเงี้ยนะฮะอาจารย์โอ้ครับอาจารย์ครับอย่างงี้ถ้าพูดถึงเรื่องราวของการดูแลรักษาตนหลังจากที่ช่วงเป็นแล้วเนี่ยนะฮะรวมไปถึงการรักษาด้วยครับอาจารย์
สำคัญครับผม ครับ ครับ
ทำอย่างไรครับ
ถ้าเกิดว่าในช่วงที่เราเป็นงูสวัดแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนนะฮะว่ามันค่อนข้างปวดแสบปวดร้อนเนี่ยนะครับ
ครับครับ
เราก็ต้อง ใส่เสื้อผ้าที่สบายนิดนึงนะฮะจะใส่เสื้อผ้ารัดๆเนี่ยทำไม่ได้นะครับหรือว่าทาน้ำยาคาลาไมน์โลชั่นหรือว่า
ครับ
น้ำยาที่มีส่วนประกอบของเมนทอลทำให้มีอาการเย็นๆเนี่ยนะครับก็จะช่วยคลายได้ตลอดจนอาจจะประคบเย็นนะครับเอาผ้าชุบน้ำเย็นเนี่ยนะฮะมาประคบบริเวณตุ่มน้ำพองใสที่เรามีอยู่นะครับก็จะทำให้อาการคันอาการปวดแสบปวดร้อนเนี่ยลดลงได้
ครับ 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 ครับ
นะฮะก็อยู่กับบ้านนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีอาการปวดมากเป็นผื่นมากขึ้น
อืม
หรือมีหนองมีไข้สูงต่างๆเหล่านี้ก็ควรจะมาโรงพยาบาลนะครับหรือว่า
ครับ อ๋อ
มีอาการปวดศีรษะรุนแรงแขนขาอ่อนแรง
ครับ อืม
มีการได้ยินลดลงมีการปวดลูกตานะครับปวดตาเคืองตาตาแดงเพราะบางทีมันเข้าไปที่ตาได้นะครับแล้วยิ่งงูสวัดที่เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าผากหรือแก้ม
ครับ อืม ก็เหรอครับอาจารย์อ๋อ อ๋อบริเวณใบหน้าเนี่ยนะครับอาจารย์
ก็จะ ใช่ฮะก็จะเข้าไปที่ตาได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอาการเคืองตาหรือตาอักเสบนะครับก็ต้องไปรีบไปโรงพยาบาลเพื่อให้
ครับ อืม ครับ ครับ
คุณหมอตาเนี่ยเขาจะให้ยาหยอดหรือให้ยารับประทานที่รุนแรงมากขึ้นที่จะป้องกันการที่ทำอันตรายต่อดวงตาได้
ครับ อืม ครับ
นะครับ
อืม
นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรครับก็ถ้าเกิดว่าพักผ่อนนะครับรักษาร่างกายให้แข็งแรงก็จะหายไปได้
ครับอาจารย์
นะครับแต่จะเกิดซ้ำได้อีกนะฮะแต่โอกาสเกิดซ้ำเนี่ยมักจะน้อยกว่าพวกเริม
ครับ น้อยนะครับอาจารย์ โอ้
ถ้าเปรียบเทียบกันแล้ว
ครับ
อาจจะซ้ำได้อีก1ครั้ง2 ครั้งแล้วก็หายแต่ถ้าเป็นเริมนี่เป็นไปเดี๋ยวก็เป็นอีกเดี๋ยวก็เป็นอีกแทบจะเกือบจะเป็นเวลานานเลยนะครับ
ครับ ก็ได้ ครับ อ๋อ ครับ อาจารย์อันนี้เป็นคำถามที่ผมเองเนี่ยมีอยู่ในใจมานานมากแล้วเรื่องราวของตัวโรคงูสวัดเนี่ยนะครับที่เราเองเนี่ยก็พอจะทราบอยู่แล้วว่าต้นตอเนี่ยมาจากโรคสุกใสหรือว่าอีสุกอีใสที่รู้จักกันเนี่ยนะฮะอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
ถ้ารู้ว่าเป็นอีสุกอีใสตั้งแต่เด็กๆเรากินยาฆ่าเชื้อที่อาจารย์บอกว่าโดยปกติมักจะไปซ่อนอยู่ในบริเวณปมประสาท
ครับ
ให้มันหายเกลี้ยงไปเพื่อที่จะได้วันหนึ่งถ้ามีภูมิคุ้มกันต่ำลงจะได้ไม่กลับมาเป็นโรคงูสวัดได้ไหมอาจารย์
ไม่ได้อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเนื่องจากว่าโรคนี้ไม่มียาฆ่าเชื้อ
ไม่ได้เหรอครับ โอ้
ไม่มียาฆ่าเชื้อโรคนี้อาศัยอะไรอาศัยเม็ดเลือดขาวของเราในการไปฆ่าเชื้อเม็ดเลือดขาวของเราจะไปฆ่าเชื้อได้ต้องรู้จักเชื้อก่อน
ครับ ครับ อืม ครับ อ๋อ
เป็นเรื่องธรรมดาการที่ทำให้เม็ดเลือดขาวของเรารู้จักเชื้อก่อนก็คือการฉีดวัคซีนนั่นเอง
ครับ
งั้นการฉีดวัคซีนเนี่ยช่วยได้นะครับช่วยทำให้
อืม
เราเวลาที่มีเราติดโรคมาเนี่ยเม็ดเลือดขาวก็จะไปกัดกินพวกเชื้อไวรัสเนี่ยนะครับแต่ไอ้ยาโดยตรงที่จะทำให้ไปฆ่าเชื้อไวรัสที่มันไปซ่อนอยู่ตามปมประสาทเนี่ยไม่มี
ครับ อ๋อ ไม่มีนะฮะโอ้โหนี่เอาล่ะคุณผู้ชมครับนี่ก็คือช่วงนี้นะครับ
นะครับ
Rama Care กับกิจกรรม Home Care ของเราในวันจันทร์นะครับที่วันนี้เรานำเสนอเรื่องราวของโรคงูสวัดนะครับให้คุณผู้ชมเข้า ง่ายๆนะฮะว่าโรคเริ่มต้นอย่างไรดูแลรักษากันอย่างไรและป้องกันกันอย่างไรนะครับช่วงนี้ต้องพาคุณผู้ชมไปพักกันแล้วครับเคารพธงชาติกันแต่ว่าก่อนหน้านั้นครับมาพบกับพิธีกรสาวสุดสวยจากช่อง RAMA Channel ของเราคุณเกมจิรายุจุฑพุทธิครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์เฉลิมพงษ์เตอรี่และสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวยที่สุดในช่องและที่สุดในโลกด้วยไหม
ที่สุดในโลกด้วยก็ได้ครับ
ที่สุดในโลกเลยก็ได้นะคะอ่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะรับช่วงต่อจากเตอรี่ก็เช่นเคยค่ะ
ครับครับ
อีกหนึ่งชั่วโมงเต็มคุณผู้ชมที่อยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพนะคะถามได้ทุกโรคทุกเรื่องเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของศัลยกรรมนะคะ ที่วันนี้อาจารย์เฉลิมพงศ์ก็อยู่กับเราต่ออีกหนึ่งชั่วโมงเต็มนะศัลยกรรมตกแต่งศัลยกรรมเพื่อการรักษาโรคผ่าตัดต่างๆนี่นะคะรวมไปถึงอาจารย์จำรูนตั้งกิรติชัยนะคะ จากภาควิชาโสตศนาสิกวิทยานะคะ เรื่องของหูคอจมูกนี่นะคะถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเหมือนจะเป็นบ้านหมุนแคลเซียมอะไรสักอย่างหลุดในหูหรือเปล่าเนี่ยที่เคยได้ยินกันมาเนี่ยนะก็โทรมาปรึกษาในช่วงหน้ากันได้ค่ะ
เอาละครับตอนนี้หมดเวลาของผมใน1ชั่วโมงแรกของพบหมอรามาแล้วครับลาคุณเกมอาจารย์หมอและคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุขภาพอ่อนโยนครับ